ครับนี้จะ มานำเสนอ 6 เทคนิคบอกลาเสื้อผ้าเหม็นอับด้วยวิธีง่ายช่วงหน้าฝน เชื่อว่าหลายๆคนคงประสบกับปัญหาซักผ้าช่วงหน้าฝน ซักผ้าเมื่อไหร่เป็นอันต้องฝนตกกระหน่ำลงมาทำให้ผ้าไม่แห้ง มีกลิ่นอับไม่พึงประสงค์ทุกที ซึ่งเป็นปัญหาที่แม่บ้านหลายๆคนแก้ไม่ได้ วันนี้เราเลยมีเทคนิคง่ายๆเพื่อให้คุณหมดปัญหากลิ่นอับ ติดผ้าช่วงหน้าฝนมาฝากกัน 1. ซักน้ำร้อน โดยผสมผงซักฟอกลงในน้ำร้อน แล้วจึงซักปกติ จากนั้นนำผ้าเข้าเครื่องอบ รับรองกลิ่นจะหายไป 2. ใช้วิธีซักผ้าด้วยการต้มผ้า โดยนำผ้าที่เหม็นอับใส่ลงไปในหม้อ เทน้ำให้ท่วมผ้า แล้วใส่น้ำต้มสายชูอย่างละ 2-3 ฝา ปิดฝาหม้อแล้วจุดแก๊ส ใช้ไฟอ่อนสัก 30 นาที ครบแล้วตั้งหม้อทิ้งไว้ 1 ชั่วโมง ครึ่งถึง 2 ชั่วโมง แบบไม่ต้องปิดฝา เสร็จแล้วก็นำผ้าซักได้ตามปกติ ผ้าก็จะหายเหม็นทันที 3. แช่เบกกิ้งโซดาสัก 2 ช้อนชา ใส่ลงไปพร้อมน้ำยาซักผ้าหรือผงซักฟอกซักรวมกัน จากนั้นนำออกไปตากแดดจัดๆให้แห้งสนิท กลิ่นก็จะหายไป ช่วงนี้อย่าเพิ่งใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเยอะนัก จะยิ่งเพิ่มกลิ่นอับ 4. น้ำมะนาวและเกลือ กรณีมีเชื้อราเป็นจุดดำๆเกิดขึ้นบนผ้าให้บีบน้ำมะนาวลงบนคราบจนชุ่ม จากนั้นก็โรยเกลือทับลงไป เสร็จแล้วก็นำผ้าไปตากแดด พอแห้งสนิทก็นำผ้าไปซักได้ตามปกติ 5. การซักผ้าที่มีเชื้อราที่เป็นจุดดำ โดยการป้ายน้ำสบู่บนคราบให้ทั่ว แล้วเอาผงปูนขาวไปโรยลงบนคราบ ขัดถูอีกนิดหน่อยแล้วเอาไปซักตามปกติ แล้วนำเสื้อผ้าไปตากแดดจัดๆให้แห้งสนิท กลิ่นเหม็นอับก็จะหมดไป เพียงแค่นี้กลิ่นอับที่ติดเสื้อผ้าก็จะหายไป ฝนตกฟ้าร้องแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวเสื้อผ้าอับชื้นมีกลิ่นเหม็นแล้ว เพียงแค่ทำตามวิธีนี้กลิ่นอับชื้นก็จะหายเป็น ปลิดทิ้ง ลองเอาไปทำดูกันครับ สวัสดีครับ